Easy go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดลเสื้อดำนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เอ่อให้ดูนกของผมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็สบายดีมากๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะ อืมให้ดูความน่ารักของมันนะครับ ให้ดูก่อนนะครับผม เราจะมาติดตามมันครับว่ามันจะทำอะไรบ้าง คลิปนี้ผมก็จะให้ดูไปเพลินๆนะครับผม แต่ให้รู้ว่านกผมยังสบายดี อันนี้ก็ป่วนแม่ผมแล้วนะครับ แม่ผมทำงานอยู่ ทำงานเย็บผ้า อันนี้ก็ปล่อยให้มันมาเล่น ส่วนนี้กรงมันนะครับผม กรงมันอันนี้ถาดขี้ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ประกอบไปด้วยถ้วยอาหารนะครับผม แล้วก็ไอตัวไม้พลาสติกขาวๆไว้ให้มันเกาะนะครับผม แล้วก็มีมิลเล็ก มีน้ำ แล้วก็มีขอนไม้ แล้วก็มีบ้านนะครับผม กรงตัวนี้ซื้อมาสองร้อยโห ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ย ตอนนี้ก็มาอ้อนผมแล้ว ขึ้นมา มาเวลขึ้นมา มา มาเวล ขึ้นมา เอ เออแป๊บนึงนะครับ ขอจับกล้องดีๆก่อน อันนี้ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็กรงมันค่อนข้างใหญ่เลยดูดิ เปรียบเทียบกับตัวมันโหเล็กนิดเดียวเองเดี๋ยวเราจะให้ดูในบ้านมันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ไม่รู้กล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ แต่เราจะเอากล้องสอดเข้าไป ในบ้าน ว้าว โคตรโล่งเลยครับ ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าตอนกลางคืนผมก็เห็นมันเข้าไปนอนอยู่นะครับ อืม บ้านตัวนี้ผมจำไม่ได้ซื้อมาเท่าไหร่ สั่งออนไลน์มานะครับผม น่าจะ ใช่ ร้อยห้าสิบบาท โอเค ตอนนี้ผมก็กำลังเอานกผมอยู่นะครับ ตอนนี้มันไม่ยอมมาครับ อยู่หลังผม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ถ่ายมั่วครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับ <laughs> โอ้ย ตอนนี้ โอเค มานี่แล้ว ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ มีใต้ท้อง ดูใต้ท้อง ใต้ท้องสีแดงๆเห็นไหมครับ สวยมาก อันนี้ก็อยู่นี่แล้วนะครับ มาเวลขึ้นมา นกผมชื่อมาเวลนะครับ มานี่มา เก่ง เฮ้ย กัดกล้อง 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 อือ กัดกล้อง อันนี้มันกัดกล้องนะครับ ไป ไปข้างหลังอีกแล้ว ข้างหลังก็ตามตัวยาก เวลาผมจับนกผมจับไม่ค่อยแรงนะครับ ผมจับแค่นิดเดียว อันนี้ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู มันจะสบายนะครับ เราต้อง เกาคอมัน แล้วเดี๋ยวมันก็จะสบาย นี่นะครับ เริ่มแล้ว เริ่มสบายแล้วเออ ไปแล้ว มานี่แล้ว เกา เกา โอ้ยโอ้ยโดนกัด อันนี้ก็เป็นนกแก้วพันธุ์กรีนชีคนะครับ เป็นนกที่แม่งโคตรชอบกัด แต่ว่ากัดไม่แรงนะครับ เนี่ยกัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว <laughs> แต่กัดไม่แรง กัดอีกแล้ว จับนอนหงาย นอนหงาย ดูซิมันจะเดินเล่น เดินเล่นยังไง ดูมันป่วนแม่ผมนะครับ มันป่วนแม่ผม เอฟโอ้โห เดินบนแพทเทิร์น ดูดิ ป่วนแม่ผม <laughs> วันนี้ โอ้ยเจ็บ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  ห่างหายไปนานเลยนะครับ ตอนนี้บ้านผมมันก็จะค่อนข้างวุ่นวายหน่อย โอ้ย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 เจ็บเว้ย มันชอบกัดมากเลย ยืมเบอร์ไม้บรรทัดดิ ไม่กล้ายืนไหม
เวลมา
โอ้ยเจ็บ
เอาเวลมา
อันนี้ก็อยู่นี่แล้ว
เอาเวลมา
ไม่กล้ายืนอ่ะยืน
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยละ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 
<laughs> เอาบินเลย บินไปเกาะแม่ผมเลย
มันลื่นใช่ไหมเบล มันลื่น
แม่ผมเจ็บแล้วผมจะไม่ทรมานแม่ผมไปมากกว่านี้ มาเวลมานี่มา มานี่มา มานี่ เก่ง โอ้ยโดนกัด โดนกัดโดน เดี๋ยวเราจะลองปล่อยมันเข้าไปอยู่ในกรงนะครับดูซิว่ามันจะทำอะไรเมื่อเราอยู่ในกรง ตามติดชีวิตนก อุ้ยมันเจอกล้องเออกัดกล้องโอ้ยไม่เอา อืม ขึ้นคอตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็เปิด ประตูค้างไว้นี่ หนีบกิ๊บเอาไว้อยู่นี่ โอเคครับ มาเวลไม่เข้าบ้านโชว์ โอเค มาเวล นกผมเนี่ยเนี่ยดูความซนมัน มันจะมายืนข้างใต้นี้นะครับผมแล้วมันก็จะดันในตัวเนี้ยให้หล่น แล้วอาหารหกเต็มพื้นเลย อาหารหกเต็มพื้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหา คอรับเล็บแล้วก็หาตัวที่นกมันกัดแล้ว ปากมันจะรับคมอะครับเดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อตัวนั้นมาให้เจ้ามาเวลเพราะว่า เล็บค่อนข้างคมมากไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเล็บไม่ค่อยคมเลย เพราะว่าผมเอาตัวคอรับเล็บนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ใช้ตัวคอรับเล็บนี่ เจ็บมากเวลาโดนเกาะถ้าเป็นเนื้อผู้หญิงเนื้อผู้หญิงจะบางมันจะเจ็บมาก แต่ว่าผมเป็นผู้ชายมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ พอทนได้ แต่ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเจ็บแต่มันไม่ได้เจ็บขนาดแบบนั้นนะครับมันรู้สึกคันๆครับ คันๆแล้วก็มีน้ำหนักเหมือนมีอะไรกด แต่ว่าดีนะเป็นนกขนาดเล็กถ้านกขนาดใหญ่แล้วเล็บคมนี่ มีหวังเลือดออก <laughs> นี่ก็กินน้ำ แล้วตัวรับปากนี่เวลานกกัดก็จะไม่ไม่ถึงขั้นเจ็บ ขนาดเท่าเล็บนะครับมันจะ รู้สึกเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้คมอะครับมันไม่คมก็จะไม่เจ็บมาก โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย